สวัสดีครับทุกคน สวัสดีชาว Ragnarok Mobile ทุกๆท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Biao TV ครับ ช่องที่เน้นเกี่ยวกับการเก็บบรรยากาศในการเล่นเกม Ragnarok Mobile นั่นเองนะครับ หายหน้าหายตาไปหลายวันเลยนะครับ ก็เพิ่งได้ทำคลิปลงให้เพื่อนๆเนาะ ก็คือวันจันทร์ก็ไม่ว่างนะครับ <laughs> ก็เลยมาลงวันอังคารแทนเนาะ น่าจะทันอยู่นะครับ ก็กิจกรรมนะครับ มีอัปเดตมากมายเนาะจากวันที่ 25 ที่ มีการอัปเดตในช่วงเช้านะครับ ก็คือเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูกิจกรรมเดี๋ยวผม มาแจ้งเตือนนะครับ ก็คือ quest ในส่วนของราศีนะครับ ก็เดือนนี้เป็นราศีธนูเนาะ เข้าราศีธนูแล้วนะครับ ก็คืออย่าลืมมาทำกันนะครับ เป็นเดือนละ 5 วันเนาะ ทำได้วันละ 2 ครั้งนะครับ อย่าลืมมาทำกันล่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดู เรียกว่าการอัปเดตเล็กๆน้อยๆเนาะ ก็ไม่เล็กสิ ก็เรียกว่าเป็นกิจกรรมเสียเงินที่เข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับ ว่าเข้ามาอัปเดตมาแล้วจะเจออะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับที่เราจะเจอนะครับ ก็คือเราจะเจอเป็นส่วนของ การปลดล็อกนะครับ การซื้อ skin อาวุธต่างๆแล้วก็คือเดี๋ยวอันนี้ผมก็ขอไปงมหาข้อมูลมาก่อนแล้วนะกันนะครับ ว่ามันจะปลดในส่วนของอะไรบ้างเนาะมันอาจจะปลดในส่วนของ quest ที่ปลด skin อาวุธก็ได้นะครับทุกคน อย่างใครไม่ใช่สายทำ quest ก็อาจจะปลดก็ได้นะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับ ต่อมานะครับเป็น quest ที่เรียกได้ว่ากลับมาในรอบ 1 ปีเนาะ1 ปีจะมีสักครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือ quest รับขนมปลานะครับ จะเรียกว่าไงเดี๋ยวก็รูปร่างมันคล้ายปลาเนาะทุกคนก็เป็น quest ที่ทำง่ายๆนะครับ แต่ว่าก็สายฟรีก็ทำได้นะ เนี่ยเป็น quest ไอ้นี่นะครับ แล้วก็มีดันใหม่เข้ามานะครับ ทุกคนเป็นดัน Oracle นะครับ เป็นชั้นถัดไปนะ เป็นชั้นที่ 16 นะครับ ก็คือเข้ามาเนาะใครที่เล่นถึงดันที่ 16 หรือว่าดันที่เปิดใหม่ล่าสุดก็จะได้ปลดล็อกของรางวัล ตามเมื่อกี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตาในส่วนของร้านค้าที่เสีย เหรียญแมวเนาะใครที่มีทุนก็มาซื้อได้นะทุกคนเนี่ย ผมอยากซื้อเหมือนกันนะ ผมอยากซื้อการ์ดตรงเนี้ยทุกคน เอาไปสุ่มการ์ดนะเผื่อได้ไม่ใช่อะไรเว้ย ตัวละครผมอ่ะมันเป็นในแบบ ผมไม่มีการ์ดที่ตรงสายเว้ยผมเล่น sup ใช่ปะแต่ผมไม่ค่อยมีการ์ด sup นะครับ ส่วนมากผมจะมีการ์ด damage แต่ว่า damage ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะทุกคนใช่ปะ เรียกได้ว่าก็ไม่ค่อยมีอะไรทุกคน <laughs> ก็เนี่ยนะครับทุกคนก็ มีกิจกรรมแลกรถเข็นเนาะเดี๋ยวเราพาไปดูหน่อยละกันว่าหน้ารถเข็นเป็นยังไงนะครับ ไปพาไปดูหน้ารถเข็นแป๊บนะทุกคน หน้ารถเข็นจะเป็นในส่วนของบ้านแมวนี่นะทุกคนที่ผมบอกว่า 1 ปีจะมีมาสักครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือตรงนี้แหละเว้ยก็ปีก่อนทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันนะครับอันนั้นน่าจะเป็นในส่วนของ อะไรนะ แบบเสียตังค์อ่ะแบบ อันนั้นอะไรวะเป็น รถปืนฉีดน้ำใช่ปะตอนนั้นน่าจะเป็นช่วงสงกรานต์นะทุกคนถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่ก็เป็นในส่วนของรถเข็นนะผมว่าผมเสียตังค์อีกแนวแน่ๆเลยทุกคน ผมว่าผมต้องเปย์นะจริงๆต้องเปย์นะครับ อยากได้ทุกคนเนี่ยผมว่าผมต้องเสียตังค์เว้ย ต้องควักตังค์แล้วทุกคนเดือนนี้เราก็สายฟรีมาทั้งเดือนแล้วไงแต่ว่า อันนี้ก็จะจบเดือนแล้วเนาะงั้นเราก็กลับมาสู่นี่นะทุกคน แล้วกิจกรรมอย่างหนึ่งนะครับที่ มีเข้ามาใหม่นะครับก็คือเป็น อันนี้นะทุกคน คาฟ่าแอดเวนเจอร์นะครับก็คือเป็นในส่วนของ ภารกิจใหม่นะครับทุกคน costume ค่อนข้างน่ารักนะเป็น ธีมแบบสีชมพูนะครับทุกคน ก็ดูไปดูมาก็เหมือนสกอยไปเที่ยวทะเลดีนะทุกคนเอาจริง เนี่ยดูดิ เหมือนปะถ้าใส่ทรงผมสีชมพู ก็นั่นแหละทุกคนเดี๋ยว เราก็จะกลับมาเติมเกมกันเหมือนเดิมนะครับก็คือเราก็ทำ challenge มาแล้วเนาะว่าเราจะไม่เติมเกมนะครับ แต่อันนี้เว้ยอดไม่ได้หรอกทุกคนต้องเติมนะครับเพราะว่ามันได้ชุด costume ยังไงถึง แม้ว่าช่องเราจะไม่ใช่สาย damage จ๋านะครับแต่ว่าช่องเราก็ชื่นชอบที่จะเก็บ costume น่ารักน่ารักไว้ใส่ไม่ซ้ำนะครับก็เป็นแบบว่าสไตล์เนาะทุกคนทุกคนก็จะมีสไตล์ในการเล่นเกมของแต่ละคนนะครับซึ่งผมก็เป็นคนมีสไตล์นะครับทุกคนอ๋อแล้วก็มีกิจกรรมสุดคุ้มนะครับก็คือการเติมเนี่ยการปลดล็อกคาฟ้าเอเวนเจอร์เนี่ยก็คือมันลดนะครับลดราคานะครับ 12% เนี่ย ก็เรียกได้ว่าเสียตังค์อีกแล้วนะครับทุกคนก็อย่าลืมไปเติมกันนะครับแล้วก็อย่าลืมเล่นเกมให้มีความสุขด้วยสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับทุกคนไปละไปเล่นเกมดีกว่ายื้อ